ผู้ชมกลับมาที่เรื่องความสวยความงามของพี่สาวคนนี้พี่ส้มเช้งสามช่า
จะบอกว่าอยู่ด้วยกันมานานแสนนานพัฒนาการความงามความสวยของพี่ส้มเช้งคือไม่ธรรมดาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ความถนัดคือศัลยกรรมเก่งจนทำเป็นธุรกิจศัลยกรรมเก่งจนเก่งบอกทุกคนได้บอกต่อได้ดีมากๆผ่านเรื่องราวของการลงมีดหมอมันนักต่อนักเจ็บช้ำหัวใจมาหลายครั้ง
ครับ อืม ครับ
มูลค่าในความสวยครั้งนี้หนึ่งล้านสามแสนบาท
โอ้
อันนี้พี่เปรยๆนะไปฟังพี่ส้มเช้งเล่าเรื่องนี้ดีกว่าว่ามันดียังไงกับหน้านี้เชิญค่ะ
ครับ ฟังครับ
ที่ทำเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้ติดศัลยกรรมเนาะแต่เราติดใจอ่ะ พี่ว่ามันโกหกไม่ได้เนาะไม่สตอดีกว่าเนาะเออถ้าพูดกันแบบบ้านๆเนาะเงิน หน้า มันเป็นกำลังใจให้เราตัวเราให้รางวัลกับตัวเองจริงๆระยะเวลาของมันมันก็มีค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ความพอใจ เราพอใจมาตั้งแต่เราที่ไปเหยียบเกาหลีแล้วเราทำเกาหลีเราพอใจ คือถ้าพูดแบบเอ่อไม่ไม่โลกสวยนะ เราอาจจะทำศัลยกรรมที่ประเทศไทยอ่ะเราไม่ถูกโฉลก เราทำสิบอย่างต้องใช้คำว่าเราพลาดทั้งสิบอย่างอันนี้คือเรื่องจริงแค่นมเนี่ยพี่แก้สี่รอบเออแล้วของพี่จริงๆแล้วมันก็แบบเล็กๆน้อยๆเนาะมันราคาจะไล่เลี่ยกันดึงหน้าอยู่ที่ประมาณสามแสนจมูกของพี่ก็อยู่ที่ประมาณสองแสนแปดอย่างเงี้ยฉีดไขมันก็อยู่ที่แสนกว่าบาท เอ่อเอนโดไทตรงนี้ก็อยู่ที่เอ่อประมาณแสนสองเอนโดไทใต้ตาก็อยู่ที่ประมาณแสนหกเกาหลีหมดเลยหน้านี้เนี่ยเกาหลีให้มา
โอ้โห
หน้านี้เกาหลีให้มาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถคือจะบอกว่าพี่ส้มเคยพูดคำหนึ่งกับพี่
ครับ
การศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นมันเป็นดวงอย่างหนึ่งนะ
เป็นเกี่ยวกับดวงเหรอพี่
เหมือน ใช่มันเหมือนถูกหวยเลยไม่งั้นถ้าก็จะถูกแก้ถูกแก้ถูกแก้มาบางคนจมูกอันเดียวเนี่ยแก้สี่ห้ารอบแปดรอบก็มี
อืม ครับ เออเคยได้ยินนะพี่นะ
ไปนำไปไปพิมพ์เลยใน Google น่ะพิมพ์คำว่าดาราศิลปินที่แก้จมูกหลายมากที่สุดหลายรอบอะไรเงี้ยมันจะขึ้นเลย
เออ เคยได้ยินแม้กระทั่งว่าจะไปทำศัลยกรรมวันไหนต้องดูฤกษ์ดูยามงั้นเลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วพี่ส้มพูดออกมาแบบนี้ที่เปิดเผยราคานู่นนี่นั่นพอพี่ส้มอ่ะผ่านมาแล้ว
อืม ครับ
จ่ายมาแล้วบอกต่อมาแล้วว่าจะได้ไม่ต้องแก้ไขกันหลายรอบ
อ๋อนี่คือนิยามของคำว่าสวยดูแพงนี่เอง
นี่ไงมันก็แพง
<laughs> แพงจริงๆโอ้
<laughs> ความสุขอืม
ขอบคุณพี่ส้มนะครับที่อุตส่าห์เปิดให้เราเรื่องนี้นะครับ
ครับ ใช่